ขั้นตอนการตำนะครับ
นี่ครับ เครื่องของเราแบบบ้านๆนะครับ พริกแห้งพร้อมด้วยกระเทียม
ถ้าเทหมูกรอบ ถ้าต้มน้ำใบสั่นน้ำไปอบมันบ่กรอบเด้
เดี๋ยวเอ๊ะกินน้ำอีหลิวนี่ดิ
เป็นขั้นตอนการผัดเครื่องนะครับผม
เดี๋ยวไปซื้ออีกเด้อ กินข้าวเหนียวไอ้ตัวก็ได้ดอก
นี่ครับ
ข้าวเหนียวมีอยู่บ่
เอาละบ่
ปวดหัวไอ้สัวนี่
เอาออกรวด
เฮ็ดไปทั่วที่ทั่วแดน ญาติเครื่องหมู่ตัวนี่
นี่ครับ
นะครับพี่น้อง
ใส่อยู่บ่เนี่ย
จักน้อยก็ดี ผัดนกนะครับ ใส่นิดนึงนะครับ นี่เป็นสูตรของทาง
บึบเบิดขวดนะเว้ย
เราเองครับ พอแล้วครับมันสิเมา
อ๋อมันสิเมา
<laughs> แสดงว่าแซ่บแล้ว
เบนเบนเอาน้ำใส่โคกดูเบน
น้ำหน่อยน้ำหน่อยน้ำหน่อย ผัดแห้งๆครับโอ้ <laughs> นี่ครับโดยเชฟแท็กนะครับ
เดี๋ยวคิดกระทะพัน
มันนี่เป็นหน้าที่ของเชฟแท็กนะครับ
บางเกียร์ไปอยู่
บางเจี๊ยบไม่อยู่
เดี๋ยวจุดไหนเนี่ย
หยอดน้ำจากน้อยหยอดน้ำจากน้อย
ตักเอา ข้าวครัวเนี่ยมันหอมแล้ว
เออมันจะติดกระทะนั่นละโอ้แซ่บแล้วแซ่บแล้ว ได้กินก็แซ่บแล้ว
โอ้ยกิน โอ้
ใส่รสดีนิดหน่อย นะครับผม
3 ช้อนโต๊ะ
เติมด้วยผงนัวนะครับ
อันนี้เนี่ยใส่บ่จำกัดนะครับ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
จักหน่อย
มันเฒ่าแล้วล่ะมัน
ใส่ซอสไปด้วย
ใหญ่แล้ว
คนจากหน่อย
ไปนั่ง
เดี๋ยวจะเฝ้าใส่ บักแข้งก่อน แม่นเพราะว่ามันจะสุกเกินไปเด้
ใส่นี่ก็ อันแข้งก็บ่ต้องเอาสุกดอกแข้ง
เอา
เอาบ่ใส่บักเขือพวงบ่ ใส่แต่บักแข้ง
นะครับ เป็นขั้นตอนการใส่เครื่องปรุงใส่ผัก
ลงทีหลังก็เร่งไฟขึ้นตัว เดี๋ยวกูซ่าเอา
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะเลย
เอานี่
ไอ้เนี่ยใส่เบิดเลยบ่
หูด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 เฮ็ดแบบมืออาชีพเนี่ย
อืมนี่สมัครเล่นเลยเนี่ย
ใส่เลย นั่นละ
เออเอาเป็นต้นเลยบ่
เอาไปเป็นต้นเลย
เออ
<laughs>
ก็ยังมันใบขึ้นอยู่เลย
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ถึงขั้นตอนการใส่หอมแล้ว
เป็นแม่ก็แม่สมัยด้วยโอ้ย
ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับเป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้องครับมากินน้ำกันนะครับผม ผัดนก